โรงเรียนชุมชนบ้านปาดัง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขต สาม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองศูนย์ ตำบลปะดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เป็นโรงเรียนชายขอบที่ติดประเทศมาเลเซีย มีพื้นที่ สามสิบแปด ไร่ สอง งาน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และเปิดหลักสูตร Mini English Program มีห้องเรียนจำนวน สามสิบเจ็ด ห้องเรียน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งพันสี่สิบสอง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หกสิบสี่ คน โดยมีนายสุภาพทองน้อย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านปาดัง และมีนางสาววรวรรณเจยาคม นางสาวโรฮานิงอาแว ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โครงสร้างการบริหารงาน แบ่งออกเป็น หก กลุ่มงาน กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ นางสาวเขมจิรานวลแก้ว กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ นางสาวสิริมาหมาดหลี กลุ่มงานบริหารงานบุคคล นางอรพรเกื้อสกุล กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป นายวิลาสเสาะสุวรรณ กลุ่มงานบริหารงานต่างประเทศ นางรัตนายมนัส กลุ่มงานบริหารงานจิตอาสา นางกัลยาบุญธรรม โรงเรียนชุมชนบ้านปะดัง เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ และประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนาน เคยได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นสิ่งยืนยันถึงความสำเร็จ ปัจจุบันโรงเรียนของเรายังคงรักษาความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง โดยการนำของผู้อำนวยการ นายสุภาพทองน้อย ที่บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ จนโรงเรียนได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง เช่น การผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่สี่ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่นระดับทอง ระดับภูมิภาคภาคใต้ รางวัลโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันดีเด่นระดับประเทศ รางวัล ไอ คิว เอ Award ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ไม่เพียงแต่โรงเรียนเท่านั้นที่ได้รับการยอมรับ ผู้บริหารและครูของเรายังได้รับรางวัลอีกมากมาย ดังนี้ รางวัลเชิดชูเกียรติผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา นายสุภาพทองน้อย ประกาศเชิดชูเกียรติ คนดีของสังคม ชัยมงคล สาขาปูชนียบุคคลกิตติมศักดิ์ด้านการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทศพรสุวรรณชาตรี โล่เชิดชูเกียรติ ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม รางวัลวัฒนคุณาธร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศจากกระทรวงวัฒนธรรม นางสาวสิริมามาดหลี รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ และเข็มลูกเสือเสมาเชิดชูเกียรติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เบญจรงค์สงขลาสามครั้งที่เก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมประกวดเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ Pictorial Writing ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการสร้างเว็บเพจประเภท Web Editor ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมเรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรื่องจากภาพ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลเหรียญทอง จำนวน สิบสอง กิจกรรม รางวัลเหรียญเงิน จำนวน สาม กิจกรรม รางวัลเหรียญทองแดง จำนวน หนึ่ง กิจกรรม เข้าร่วมการแข่งขัน จำนวน สอง กิจกรรม